ถูกไปได้แล้วปาน ก็นี่ลงไปแล้ว
แดงตื้อเข้าเกี้ยนมา ไอ้ดำเกี้ยนมาไอ้ดำเกี้ยนมา ไอ้ดำ มากับปลายก็ไว้แดงกำไว้ติดเมย์เมย์ ไอ้แดงกูมาแดงปลักไอ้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 ดำนอนเลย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 สมาชิกนอนเลยเอาชนไม่แล้วเข้ามาเออลงประธานวัวชน ไอ้ดำไปล่างทางเพแล้วไปล่างทางเพแล้วไปล่างทางเพแล้ว แดง ต่อนักไอ้แดงนี่ต่อนักต่อได้จังว่าต่อนัก ไอ้ดำก้าวกลางอยู่ไหนดำก้าวกลางอยู่ไหนดำก้าวกลางอยู่ไหนสมาชิก เป็นไปได้เพ่นะ
พี่นาฏ พี่นาฏ
รูดไม่ทันนะตัวดำรูดไม่ทัน
พี่นาฏ ไม่ต้องบัง
รูดไม่ทันทดไม่ทัน
ไม่ต้องบังพี่ฟ้าไม่ต้องบัง เอามาเร็ว
รูดไม่ทันทดไม่ทัน ลม ลมก็ยกขึ้นไว้นะครับลมก็ยกขึ้นไว้นะ
ฮะ ไม่ต้องบังกันเลยนี่เลี้ยว หน้าเต็มไปเลยวันนี้
แดงขึ้นไปแล้ว แดงขึ้นไปแล้ว นำวิ่ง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  นำวิ่งนะนำวิ่งนำวิ่ง นำตกใจนะลมนึงตกใจนะสมาชิกพอลมนึงชนดีนะตัวน้ำนี่ชนดีนะ แต่ว่ามันเล็ก มันเล็กกัน